หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux ที่จะทำให้การเล่นเกม Roblox ของคุณนั้นง่ายขึ้น วันนี้ผมขอเสนอร้าน JB Top Up ร้านเติม Robux ที่ผมนั้นไว้วางใจ นอกจากราคานั้นจะคุ้มค่า คุ้มราคา ยังมาพร้อมกับความไวในการเติมเพียง 1-30 นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในคลิปนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Castle Defender ฮะ ในคลิปนี้เรากลับมาอยู่ใน map แนวป้องกันฐานทัพกันอีกแล้วครับ ช่วงนี้เนี่ยผมรู้สึกติดใจ map แนวนี้มากๆเลยนะ และเจ้า map นี้ครับก็เป็น map น้องใหม่ไฟแรงด้วย ตอนนี้เนี่ยมีคนเล่นถึง 7,000 คนเลยนะ และตอนนี้ผมเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ แน่นอนเลยว่าผมเนี่ยมีประสบการณ์การป้องกันฐานทัพอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย map นี้น่าจะไม่ยากฮะ มาที่ร้านค้าตรงนี้เพื่อที่จะซื้อนี่ไงทหารคนแรกของเราฮะเป็นพลธนูราคา 500 บาท ซื้อมาเรียบร้อย จากนั้นก็กลับมาที่ฐานทัพแล้วก็วางในเรื่องของพลธนูตรงนี้เลยแล้วกันนะ ตรงนี้โอ้เดี๋ยวก่อน ผมเพิ่งสังเกตว่ามันมีระยะการโจมตีด้วย ซึ่งเรามีดาบเป็นของตัวเองฮะเพื่อที่จะจัดการกับเจ้าหมาป่าตัวนี้ จากนั้นก็กดมาที่ฟันเฟือง เพื่อที่จะเลือกแล้วก็อัปเกรดครับ การอัปเกรดฮะสามารถใช้เงินในการอัปเกรดได้ ยิ่งอัปเกรดยิ่งเก่งขึ้น ส่วนตรงนี้เป็นการอัปเกรดธงก็คือธงเราเนี่ยจะขยับออกไป ยิ่งไกล monster ก็ยิ่งต้องเดินไกลอะไรประมาณนั้น และตอนนี้เนี่ยผมได้ปืนใหญ่มา 1 อันฮะ ปืนใหญ่ผมขอวางตรงนี้เลย นี่คือระยะการยิงของเจ้าปืนใหญ่ ซึ่งมันกว้างมากๆเลยอ่ะผมวางไว้ตรงนี้เลย <laughs> ความสมจริงเนี่ยไม่มีฮะ เน้นความสบายก่อน กด start ที่ตรงนี้เพื่อเริ่ม wave 1ว้าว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 รอบนี้มีเจ้าหมาป่าบอสออกมาฮะ เลือดเยอะมาก และผมไม่สามารถที่จะพิชิตเจ้าหมาป่าตัวนี้ได้ โอ้ได้อยู่ฮะ ไปกันต่อ wave ที่ 5 แต่เดี๋ยวก่อนฮะพลธนูผมหายไปไหน เหลือแต่ปืนใหญ่ แบบนี้น่าจะไม่ดีฮะ เพราะว่าปืนใหญ่ยิงช้ามากเลย ถึงแม้ว่าเจ้าหมาป่าเนี่ยเลือดไม่เยอะก็จริงนะ แต่ว่ามาเยอะแบบนี้ เหมือนจะไม่รอดนะว้าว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 เจ้าหมาป่าทำไมนายมาตรงนี้และเดี๋ยวก่อนฮะ ตอนนี้ผมไม่มีป้อมปืนแล้ว มา wave ที่ 10 แบบไม่มีป้อมปืน เอาล่ะท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าผมต้องยอมแพ้ฮะ เราสามารถที่จะกดยอมแพ้โดยการกด stop ตรงนี้ได้ แล้วเราก็จะได้เงินมาครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้เงินมา 3,800 ตรงนี้ของฟรีเหรอ กดรับของฟรีมา โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดผมเล่นครบ 1 ชั่วโมงเนี่ยผมจะได้ปืนใหญ่ด้วยนะ ส่วนด้านขวามือ Starter Pack 9 Robux เราจะได้พลธนู 3 คน ปืนใหญ่ 2 อันแล้วก็เงินอีก 10,000 เลย 9 Robux เท่านั้นเอง ไม่ซื้อก็คงจะไม่ได้นะครับ ซื้อมาก่อนเลยนะ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะป้องกันฐานทัพด้วย Robux ฮะซื้อมาเรียบร้อย จากนั้นก็นี่ฮะพลธนู เลเวล3 4 คนเลยเหรอ อันดับแรกผมเก็บพลธนูคนเก่าก่อน แล้วก็วางเรียงกันแบบนี้ โอเค ได้อยู่ฮะ เน้นวางแบบใช้งานได้นะครับ สวยงามเนี่ยไม่มีนะ โอเค รอบนี้เรามีนักรบเยอะขึ้นฮะ รอบนี้น่าจะไปได้ไกลกว่าเดิมนะ แต่ว่าต้องเริ่มต้น wave ที่ 1 ใหม่เลย แต่เดี๋ยวก่อนฮะ แป๊บเดียวเราเจอกับเจ้าบอสหมาป่า แล้วก็เรียบร้อยฮะ เจ้าบอสหมาป่าถูกโจมตีแบบง่ายดายเลย นี่คือความ OP ของ Starter Pack ราคา 9 Robux ซึ่งมันคุ้มมากๆเลย มา wave ที่ 8 แล้วฮะ ไวมาก โอ้โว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 ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอบนี้มาได้ไกลจังเลยนะ ดูเหมือนว่าจะต้องมาช่วยตีฮะ ตีตีตีแต่ว่า damage ผมมันน้อยมากเลย damage 50 ฮะ เลือดหมาป่าน่าจะเลือดประมาณ 3-400 นะครับ และโอ้เดี๋ยวก่อน นี่คือบอสเหรอ โจมตีบอสก่อน โจมตีบอสเดี๋ยวนี้ และเรียบร้อย wave 25 โอเค ได้อยู่ครับ แต่ว่าปืนใหญ่หายไปแล้ว หายไป1กระบอก เจ้าตัวนี้โอ้โหบางตัวเนี่ยสนใจแต่ธงนะธงคือฐานของเรานะครับ ถ้าเกิดโดนโจมตีเนี่ยคือเลือดลดนะ wave ที่ 30 แต่ดูป้อมปราการผมสิฮะ ตอนนี้เนี่ยนักรบผมยืนอยู่ได้ยังไง อันนี้น่าสงสัยมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้โอ้โหลอยอากาศแล้วฮะ แล้วก็ดูจาก monster แล้ว น่าจะไม่รอดครับ ได้มาที่ 29 wave แล้ว checkpoint โอเค เรามี checkpoint wave ที่ 25 ฮะ ซึ่งดีมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมได้เงินมา 27,000 คือถ้าเกิดเราผ่าน wave ไหนเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลที่ด้านซ้ายตรงนี้นะ กดรับมาทั้งหมดได้เลย ลองมาดูที่ร้านค้าครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนี่คือร้านค้าอะไรเนี่ย โอ้เดี๋ยวก่อน จะไปในอีก 1 นาทีครึ่งเหรอ อันนี้คือปืนใหญ่ Device Cannon ราคา 450,000 DPS อยู่ที่ 3,200 และนี่คือนักรบพาลาดินฮะ DPS 958 แต่เดี๋ยวก่อนฮะ เจ้าพาลาดินเนี่ยถือดาบอาจจะโจมตีระยะไกลไม่ได้หรือเปล่า แต่เขาบอกว่าระยะการโจมตีเนี่ย 100 นะ น่าซื้อแต่ว่าราคาแพงมากเลย 145,000 เลย ลองมาที่ร้านนี้เราสามารถที่จะซื้อในเรื่องของพลธนู แล้วก็ปืนใหญ่ได้ครับ ปืนใหญ่อันนี้เนี่ยราคา 40,000 แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ราคา 15,000 อันนี้เนี่ย DPS อยู่ที่ 315 นะครับ ซื้อมา 2 อัน แล้วก็กลับมาที่ฐานทัพ ผมจะวางยังไงดี <laughs> เราจะวางยังไงดี ดูเหมือนว่าต้องมีการ renovate เล็กน้อยครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เก็บอันนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะวางใหม่ฮะ เราจะเริ่มจากบิวมาที่กำแพง แนวตรงแบบนี้ วางเรียง แนวนอนแบบนี้ นี่คือป้อมปราการที่ดีฮะ แล้วก็วางป้อมปืนธนูที่ซื้อมาฮะ วางตรงนี้ โอ้โห มันดูดีมากเลย เอาละมาลองอีกรอบหนึ่งฮะ ว่าจะไปได้ไกลกว่า wave ที่ 29 หรือเปล่า แน่นอนฮะว่ารอบนี้เนี่ยเรามีเจ้าป้อมปืนธนู ซึ่ง DPS 300 เนี่ยก็เยอะอยู่นะ และมารับของฟรีตรงนี้ก่อน <laughs> รับของฟรี แต่เดี๋ยวก่อนนะ ด้านขวามือฮะ ถ้าเกิดเราซื้อพรีเมียมเนี่ย เราจะได้นักรบแบบพิเศษด้านขวามือนี้เหรอ ราคาพรีเมียมอยู่ที่ 749 Robux ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ แต่ก็ลองซื้อดูแล้วกันนะ 749 Robux แล้วก็กดรับมาให้หมดเลย ได้ป้อมปืนธนูมาด้วยนะ แล้วก็คูปองสีแดงคืออะไรเอ่ย คูปองสีแดงดูเหมือนว่าจะเอาไว้อัปเกรดฮะ เราสามารถที่จะอัปเกรดในเรื่องของเลือดฐานทัพหรือว่าเลือดธงได้ราคา 50 อัปเกรดมา แล้วก็เพิ่มเลือดเหรอ ราคา 200 แล้วก็ระยะราคา 50 โอเค ส่วนอันนี้เราสามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มจำนวนทหารเราได้ฮะ ราคา 25 ผมเน้นอัปเกรดตรงนี้ดีไหมอ่ะฮะ ตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะวางได้ 30 ตัวเลยเหรอ อู้30 ตัวก็เยอะอยู่นะ โอ้โว้โว้โว้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตอนนี้เจ้า monster เริ่มมาได้ไกลขึ้นฮะ และเหลือจะเชื่อ ป้อมปืนอันนี้สามารถที่จะโจมตีทะลุกำแพงได้ <laughs> เทคโนโลยีว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวนะนี่คือเจ้า golem เหรอ เจ้า golem ดูเหมือนว่าจะเลือดเยอะมากฮะ ผมฟันเลือดแทบจะไม่ลดเลย และโอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่ว้าวเดี๋ยวก่อนนะ นี่คือเจ้า monster ที่สามารถโจมตีกำแพงแบบ one shot ได้ กำแพงผมหายไปเรียบร้อยแล้วฮะ แต่ว่าเจ้า golem โอเค ยังได้อยู่ครับ ไปกันต่อที่ wave 48 แต่ถ้าเกิดกำแพงผมพังฮะ ป้อมปืนหรือว่านักรบเนี่ยก็จะหายไปด้วยเหรอ เดี๋ยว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 และรอบนี้ดูจากจำนวนแล้ว ผมน่าจะไม่รอดฮะ น่าจะไม่รอดแน่ๆเลย มาได้ไกล 47 wave เอาละมาที่ร้านค้า เราสามารถที่จะซื้อกำแพงได้ครับ แต่ว่าราคากำแพงราคา 100 เหรอ ราคา 100 ก็ไม่แพงนะ ตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ 60,000 เลย แต่ว่าผมจะซื้ออันนี้ไปฮะ ราคา 25 ซื้อมาสัก20 อัน โอเค ซื้อมาเรียบร้อย แล้วก็ที่เหลือฮะ เราจะซื้อเจ้านี่ดีไหม ปืนใหญ่ DPS 342 ฮะ หรือว่าจะเอาเงินไปอัปเกรดดี ลองกลับไปที่ฐานทัพครับ แล้วก็ลองอัปเกรดดีไหม อันนี้เลเวล5 เลเวล max เรียบร้อยเหรอเนี่ย ว้าว อันนี้น่าจะได้จากการที่ผมซื้อ starter pack นะ แต่เดี๋ยวก่อนฮะ นี่คือป้อมปืนใหญ่อีกแบบหนึ่งเหรอ เป็นป้อมปืนใหญ่ระดับ rare เอาละราคา 40,000 ลองซื้อดูครับ ซื้อมาเรียบร้อยเหลือ 19,000 ซื้อพลธนูดีไหม พลธนูเนี่ย DPS น้อยมากๆเลย 33 เอง ผมว่าน่าจะไม่คุ้มนะ กลับมาที่ฐานทัพครับ เราจะ renovate กันอีกรอบหนึ่ง <laughs> เน้น renovate หน่อยนะในคลิปนี้ แล้วก็เราจะวางกำแพงอันนี้ฮะ ให้ลอยอยู่กลางอากาศ คือถ้าเกิดทฤษฎีผมมันเป็นจริงเนี่ย นักรบผมก็จะไม่ถูกจัดการถูกไหม เพราะว่ายืนอยู่ด้านบน มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ เอาละผมจะวางมาให้หมดเลยแล้วกัน เรียบร้อยฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมได้เงินมาอีก 50,000นะ ผมจะอัปเกรดให้กับเจ้าปืนใหญ่อันนี้ ราคาอัปเกรด 22,500 อัปเกรดไป 27,000 อัปเกรด level max เรียบร้อยครับ damage 2,600 แต่ว่า DPS เท่าไหร่ไม่เห็นบอกเลย แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยผมจะหานักรบเทพทรูสักคนหนึ่ง เจ้า map นี้เขามีหรือเปล่า อันนี้ฟรีแล้วก็ 49 Robux ถ้าเกิดเราซื้อไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะได้นักเวทฮะ ราคา 149 Robux ซึ่งมันน่าสนใจมากๆ แล้วก็ปืนใหญ่สีม่วง ซึ่งเป็นระดับ epic แน่ๆเลย เอาล่ะ เราจะซื้อนักรบ epic มาด้วยฮะ อันนี้ฟรี อันนี้ 49 Robux ก็คือเราต้องซื้อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นี่ฮะ 149 Robux แต่ว่ามันน่าจะจำกัดการซื้อนะ และนี่ฮะ นักเวท น่าสนใจมาก 249 Robux เพราะว่าในร้านค้าเนี่ยไม่มีนะ แล้วก็โทเค็น ส่วนอันนี้ราคา 1,000 Robux เราจะได้พลธนู แล้วก็เหมือนจะเป็นปืนใหญ่ระดับ Legend เหรอ เพราะว่ามันเป็นสีเหลือง 1,000 Robux คุ้มหรือเปล่า อันนี้ผมลองซื้อให้ดูแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะ และก็เหมือนเดิมครับ คิดจะเติม Robux คิดถึง JB Top Up เติมถูกเติมไวไว้ใจ JB Top Up สนใจใช้บริการเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมครับ ลองกดเข้าไปใช้บริการกันได้นะ ซื้อมาเรียบร้อย ส่วนตรงนี้เป็นเงินเราจะยังไม่ซื้อฮะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ game pass เจ้าแบบนี้มีแค่นี้เองเหรอเนี่ย renovate อีกแล้วครับ เอาปืนใหญ่ระดับ Legend และ oh my god <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือระยะการโจมตีของเจ้าป้อมปืน Legend ฮะ มันโอเวอร์มากเลยนะเนี่ย วางตรงนี้ โอ้โห แล้วผมได้มา 2 อันเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ คือตอนนี้เนี่ยมันเต็มพื้นที่มากๆเลย เอาล่ะ มาลองดูฮะว่าทหารเซตนี้ ว้าว เริ่ม wave มาไม่ทันไรฮะ monster หายวับไปกับตา เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือ wave ที่ 65 ฮะ และนี่คือเจ้า golem ที่มีโล่ด้วยเหรอเนี่ย เลือดเยอะมาก เอะไม่มากแล้วฮะ <laughs> เดี๋ยวก่อน ตอนแรกผมนึกว่าเจ้าตัวนี้เลือดจะเยอะมากฮะ แต่ว่าถ้าเกิดโดนลุมโจมตีเนี่ยก็หายวับไปกับตาเช่นกันนะ และใน wave ที่ 67 ฮะ ยังไม่มี monster มาโจมตีกำแพงได้เลยนะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย และโอ้ นี่คือเจ้าบอส guardian หรอกเหรอ ไม่ใช่ golem หรอกเหรอเนี่ย และเจ้าบอส guardian ครับ เดินดิ่งไปที่ธงผมเฉยเลย เรามาลุ้นกันว่าจะไหวไหมโอ้โหเลือดเจ้าบอส guardian เยอะมาก และกำลังจะออกจากระยะการโจมตีหรือเปล่า อีกนิดเดียว โอ้เดี๋ยวก่อนไม่มีป้อมปืนโจมตีแล้วเหรอ ยังมีอยู่หนึ่งป้อมฮะ อีกนิดเดียว โอ้โหเลือดเจ้า guardian เหลือนิดเดียวเอง เจ้าบอสเนี่ยเลือดเหลือแค่นิดเดียวเองนะ น่าเสียดายมากเลย แต่ว่าตอนนี้ผมได้เงินมา 200,000 มาที่ร้านค้า และรอบนี้มีร้านค้าอะไรมาเนี่ย นี่คือร้านค้า อู้ เหมือนป้อมปืนที่ผมมีเลย ราคา 150,000 ระยะ 150 DPS 1,600 ฮะ ซึ่งมันเยอะมากเลยนะเนี่ย oh no มาก็จริงฮะ แต่ว่าสต็อกศูนย์ก็เลยซื้อไม่ได้ ส่วนนักเวทฮะ DPS แค่ 325 เอง เอสรุปแล้วก็คือไม่เก่งหรอกเหรอเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ นั่นคืออะไรอ่ะ มันคือปืนใหญ่กระบอกเบิ้ลเริ่มเลยฮะ ตั้งอยู่กลาง map ราคา 3 ล้านท่านผู้ชมฮะ สายฟรีราคา 3 ล้าน แต่ถ้าเกิดสายเทพทรูราคา 1,500 Robux ซึ่งผมน่าจะมั่นใจว่ามันคือปืนใหญ่ที่ดีที่สุดในเกมนี้แน่นอนฮะ ราคา 1,500 Robux ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นก็กลับมาที่บ้านของเรา เดี๋ยวก่อนนะ ดูจากหน้าตาแล้วเนี่ย มันกระบอกใหญ่มากๆเลย ผมจะต่อพื้นที่มาครับ เพราะว่าปืนใหญ่กระบอกนี้ น่าจะโจมตีได้ไกลมากๆแน่ๆเลย ว้าว <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ คุณดูระยะการโจมตีของเจ้าปืนใหญ่กระบอกนี้สิ มันทั้ง map เลย ผมต้องตั้งห่างๆเลยหรือเปล่าเนี่ย น่าจะต้องตั้งห่างกว่านี้นะ เพราะฉะนั้น <laughs> เราจะมาที่ร้านค้าครับ แล้วก็ซื้อกำแพงอันนี้ 100 โอ้โห 100 มันถูกมากเลย งั้น 1,000 อันฮะ ซื้อมาเรียบร้อย โอ้โห ป้อมปืนมันอันใหญ่มาก ระยะการโจมตีก็ไกลมากเช่นกัน เอาละลองวางที่ระยะนี้ดูนะ มันจะโจมตีได้ไกลแค่ไหน โอ้โห มันโจมตีทั้ง map เลยฮะ damage 20,000 แล้วก็ความไวในการโจมตีเนี่ย 4.4 นะครับ ระยะ 210 การอัปเกรด โอ้โห 79,000 อัปเกรดไม่ได้ฮะ ต้องการเลเวล 25,000 ก็คือต้องให้เจ้าป้อมปืนเนี่ยเลเวลขึ้นก่อนฮะ ถึงจะสามารถอัปเกรดได้ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเงินมาอัปเกรดให้กับเจ้าป้อมปืนนี้ อันนี้ max แล้วฮะ ตอนนี้ผมเหลือเงิน 2,000 ซึ่งมันน่าจะไม่พอในการอัปเกรด แล้วก็ checkpoint ตอนนี้ได้ wave 50 มา โอเค รอบนี้เราจะไป wave ที่ 100 กันครับ เพราะว่าเรามี super cannon อยู่ตรงนี้แล้วฮะ นี่คือป้อมปืนที่ OP ที่สุดในแบบนี้อย่างแน่นอนผมการันตีเลย คือถ้าเกิดเรามาที่ร้านค้าเนี่ย อันนี้ราคา 40,000 ส่วนอันนี้ราคาเท่าไหร่ 150,000ครับ ซึ่งเจ้าป้อมปืนอันนี้เนี่ยราคา 3 ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างมั่นใจเลยครับว่านี่คือป้อมปืนที่ดีที่สุดในเกมนี้แล้ว มาที่ wave 74 แล้วฮะ แบบสบายสบายดูเจ้า golem สิฮะ ไม่สิ มันชื่อว่า Guardian ใช่ไหมตัวนี้ เจ้า Guardian เนี่ยโดนจัดการแบบง่ายๆเลยฮะ ดูเจ้า Guardian ตัวนี้ดีกว่า นี่คือ wave ที่ 75 ครับ และเจ้า Guardian เดี๋ยวก่อนทำไมนายมาโจมตีเหล่านักรบของฉัน โอ้โหเรียบร้อยเลย แต่ว่ายังได้อยู่ครับ ตอนนี้มาที่ wave 76 แล้ว แต่ว่านักรบผมบางคนเนี่ยโดนจัดการไปนะ wave 98 โอ้โหลุ้นมากเลยว่าจะไปถึง wave 100ได้หรือเปล่าฮะ wave 98 Guardian ทั้งนั้นเลย แล้วปืนใหญ่ทำไมไม่ทำงาน ยิง โอ้เดี๋ยวก่อน รอบนี้เจ้า Guardian เริ่มเดินได้ไกลขึ้นฮะ แต่ก็แน่นอนนะครับว่าป้อมปืนผมเนี่ยมันสามารถที่จะโจมตีได้ทั้ง map เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องลุ้นว่าจะโจมตีถึงหรือเปล่านะ ลุ้นแค่ว่า damage จะพอหรือเปล่าก็พอฮะ ตอนนี้ wave ที่ 99 เรามาลุ้น wave ที่ 100 กันว่าจะเจอบอสเลือดเท่าไหร่นะ wave ที่ 100 และนี่ฮะ เดี๋ยวก่อน ปืนใหญ่โจมตีเจ้าบอสตัวนี้ที oh my god เดี๋ยวก่อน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  ดูสิฮะ ตอนนี้ปืนใหญ่โจมตีอยู่นะ แต่ว่าเลือดแทบจะไม่ลดเลย ป้อมปืนใหญ่ไม่สามารถที่จะพิชิตได้ครับ เหลือจะเชื่อ และเจ้าบอสก็ตามนั้นเลยฮะไม่รอดครับสูงสุดที่ 99 wave เพราะว่าไม่ผ่าน wave ที่ 100 นะตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อนักรบพาลาดินได้ damage 3,200 เดี๋ยวก่อนนะ 3,200 เลยเหรอ ถ้าเกิดเราซื้อด้วยเงินเนี่ยราคา 100,000 แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาเงินไปอัปเกรดมันน่าจะโอเคกว่าไหม ถ้าเกิดซื้อด้วย Robux เนี่ย 599 Robux นะครับ ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าแต่ก็อ่ะลองซื้อมาก่อนแล้วกันนะ ซื้อมาเรียบร้อยเดี๋ยวก่อน สามารถซื้อได้เรื่อยๆเหรอ ซื้อมาแล้วครับจากนั้นก็วางนักรบพาลาดินระยะการโจมตีก็ไกลอยู่นะวางไว้ที่ตรงนี้ฮะแล้วก็เน้นอัปเกรดที่พาลาดินแล้วกันซึ่งตอนนี้เนี่ยเลเวล 4 อัปเกรดถัดไป 120,000ผมกะว่าจะไม่ซื้อเงินเจ้า map นี้นะแต่ก็ต้องซื้อจนได้ครับ400 Robux ได้เงิน 180,000 ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันไม่คุ้มฮะแต่ว่าผมต้องการที่จะอัปเกรดให้กับเจ้าพาลาดินให้มาเป็นเลเวล max เรียบร้อยนึกว่าเลเวลยังไม่ max ฮะนี่คือพาลาดินเลเวล 5 ครับ damage 7,200 โอเคแต่ว่า DPS เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่นะแต่ตามหลักแล้วรอบนี้น่าจะต้องไปไกลกว่าเดิมแน่นอนฮะเอาละมาดูกันฮะว่ารอบนี้จะไปถึง wave ที่ 100 ได้หรือเปล่าคือ wave ที่ 100 เนี่ยไปถึงได้ครับแต่ว่าจะจัดการเจ้าบอสได้หรือเปล่าเอาละมาดูกันเริ่มต้นที่ wave 75 โอเค wave 70 80 ไม่ต้องเป็นกังวลฮะน่าจะสบายๆอยู่แล้วและ wave ที่ 100 ครับเจ้าบอสจะออกมาและบอสออกมาแล้วโจมตีเจ้าบอสก่อนว้าวโอเคโอเคโอเครอบนี้เลือดบอสลดเป็นน้ำเลยฮะเห็นได้อย่างชัดเจนแต่ว่าโชคไม่ดีฮะเจ้าบอสมาโจมตีนักรบของเราและอย่าโจมตีป้อมปืนได้โปรดได้โปรดอย่าโจมตีป้อมปืนเด็ดขาดได้อยู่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 โอเคและเรียบร้อยฮะโอเคโอเค วู้ wave ที่ 101 ในที่สุดแต่ว่านักรบผมหายเกลี้ยงเลยฮะด้านซ้ายมือคือถ้าเกิดตะกี้นี้บอสออกมาตรงกลางเนี่ยผมบอกเลยฮะพาลาดินกับป้อมปืนเนี่ยไม่รอดแน่ๆแล้วก็ยังพอไปต่อได้นะเพราะว่ายังมีเจ้าพาลาดินกับป้อมปืนนะครับแล้วก็ป้อมปืนระดับ epic อีก 3 อันเลยนะเลยยังพอไปต่อได้ครับเอาละมาที่ wave 104 แล้วโอเคโอเคมาได้ไกลฮะมาได้ไกลว้าวเดี๋ยวก่อนนี่คือเจ้าโกเลมยักษ์เหรอเดี๋ยวก่อนนะเลือดจะเท่าไหร่เนี่ยตัวมันใหญ่มากเลยแต่ว่าป้อมปืนหลักๆผมยังอยู่นะครับแล้วก็พาลาดินก็ยังอยู่ด้วยแต่ว่านี่ขนาดว่าพาลาดินโจมตีมาที่เจ้าตัวนี้อย่างเดียวเลยเจ้าตัวนี้ยังไม่ตายอีกเหรอเอ้าเดี๋ยวก่อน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 ได้โปรดขอ wave ที่120ตอนนี้ wave ที่118ฮะแล้วเจ้าตัวนี้เขาอึดกว่าบอสได้ยังไงเนี่ยเจ้า guardian ตัวนี้โอ้โอเคผมยังได้อยู่ยังได้อยู่ตีตัวนี้อ่ะฮะแล้วก็โอ้โหเกือบจะไม่ผ่านแต่ก็ยังได้อยู่ฮะ wave ที่119ไปกันต่อแต่ถ้าเกิดเจอเจ้าตัวนั้น2ตัวผมบอกเลยครับว่าไม่รอดแน่นอนนะ wave ที่120ฮะโอ้โหเจ้าตัวนี้ออกมาจริงด้วย ไม่รอดฮะท่านผู้ชม ไม่ต้องลุ้นเลย ผมว่ามันอาจจะรอดก็ได้นะตะกี้นี้อ่ะผมต้องช่วยโจมตีฮะ ถ้าเกิดจะรอด ป้อมปืนผมหายหมดเลย โอ้ my god ไม่ต้องลุ้นเลยครับว่าจะชนะได้หรือเปล่า เพราะว่าไม่เหลือป้อมปืนอะไรเลย รวมถึงเจ้าป้อมปืนอันใหญ่ด้วยพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์แบบเรียบร้อยฮะ มาได้สูงสุด 119 wave ซึ่งก็เป็นอะไรที่พอใจมากๆเลยกับ 1 ชั่วโมงฮะ ภายใน 1 ชั่วโมงสามารถที่จะไปได้ไกลสูงสุด 119 wave แล้วท่านผู้ชมล่ะ 1 ชั่วโมงเนี่ยไปได้ไกลสุดกี่ wave คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้กันได้นะครับ โดยรวมเนี่ยเจ้า map นี้เป็นแมพป้องกันฐานทัพที่สนุกมากๆเลยนะ ใครที่อยากจะลองเล่นเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับ ลองกดเข้ามาเล่นกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ